มามา โอ้ยแซ่บคักๆเด้อ สวดยอด หืม แซ่บหลาย แซ่บจนอยาก อาปากไม่ไหว
คืนนี้ต้อง
แซ่บจนอยากจะอาปากไม่ไหวโอ้ย โอ้ย แซ่บอีหลี
โอ้โห
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยแซ่บ
ค่ะมาพบกับป้าหลาน
กินเที่ยว
กินเที่ยวค่ะ
วันนี้เราจะตำขนมจีนนะคะ
ค่ะ
สูตรป้าหลานนะคะ
ค่ะ
ก็จะมี วันนี้เราได้ขนมจีนเส้นสดนะคะ สดไหม
สดค่ะ
สดมากๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่เส้นหมักนะคะ ขนมจีนเส้นสดนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาว เม็ดกระถินนะคะแล้วก็ผักชีเลื่อย
เม็ดกระถินค่ะ พริก
พริกสองอย่าง
สอง
แล้วก็มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะเขือเปรี้ยว
เราจะไม่ใส่มะนาวค่ะ
อ่ะ วันนี้เราไม่ใส่มะนาว
ตาม
เอาลงเลย
พริกค่ะ แล้วก็ น้ำตาลปิ๊บ
ตำให้ให้ละเอียดอะไรละเอียดก่อนลูกแป๊บนึง ไม่ต้องละเอียดมาก อือหือ น่าน่าจะเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยค่ะ อาจจะ อาจจะ เผ็ดนิดหน่อยนะคะ ค่ะเราก็ตำละเอียดแล้วนะคะ
ไม่ละเอียดมาก เอาหยาบๆจะจะได้ไม่เผ็ด อ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะอืม ช้อนหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่นะคะน้ำตาลปี๊บ
ใส่อีกช้อนหนึ่งนะลูกมา เปรี้ยวปากอยากกินของเผ็ด
นะคะ ปึ๊บ น้ำตาลปี๊บพร้อมโอเค แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ
ตามด้วยมะเขือเทศ อ่ะ ใส่หมดเลย โอ้โห สีสันน่าสดใส
น่าจะเผ็ดค่ะ
โอเค ตาม ตามด้วยถั่วฝักยาวลูก
ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ ใส่เลย
โอเค
แล้วก็ยั่วค่ะ ซั่วเข้ากันค่ะ <laughs>
แล้วก็ตามด้วย ปลาร้าบอก
ใช่ค่ะปลาร้าค่ะตำด้วยปลาร้า ตำด้วยปลาร้าไหมนะคะ
ตามด้วยปลาร้าไหม
หมดเลย
พอ
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ
อืม
น้ำปลาตาทับทิมนะคะ
มีด้วยเหรอตะ ไม่ใช่ที่ปลรสเหรอนะทับทิม
นี่นะคะ
ใส่อีก ต้องเพิ่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าเส้นเราจะได้ไม่อืด โอเค อายิโนโมโตะไหม
อืมหอมมากค่ะ
โอเค แล้วเราก็จะตามด้วยเส้นขนมจีนนะคะ
ค่ะนี่ค่ะ
นี่
เส้นขนมจีนของเรานะคะ ใส่เลยค่ะ อยู่ยุบ โอ้ ค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ
ก็ตามตามไอ้พวกนี้ค่ะ
ตามด้วย กระถินค่ะ
เม็ดกระถิน
เม็ดกระถินนะคะแล้วก็ผักค่ะ
ชี้เรื่อย
ผักชีเลื่อยนะคะ ใส่เข้าไปหมดเลยค่ะ โอเคค่ะแล้วก็ คลุกเข้ากันนะคะอุ้ย คลุกเข้ากันค่ะ
นัวนัวยะยะ
ยั่วยั่วยั่วเดี๋ยวไปจะอ้ายนอนซัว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 เข้ากันนะคะ <laughs> ค่ะเสร็จแล้วนะคะ
อื้อหือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห
ใช่ค่ะ
โอ้โห ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้น้ำลายจะไหลแล้วนะคะ
อย่าไหลลงถาดแล้วกันค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวชาวบ้านเขากินด้วยไม่ได้ อ่ะ
ค่ะ
เอาสิคะ
โอ้
น้ำขนมจีน สูตรป้าหลานนะคะ แซ่บคักๆ ดูค่ะ
โอ้ย ค่ะฝะ
ค่ะส้มตำ ตำอะไรคะ ตำขนมจีน
ตำขับ
ตำกระปุ่น
<laughs> กับข้าวปุ้น
สูตรป้าหลานของเรานะคะ เสร็จแล้วท่าทางจะรสจัด
ค่ะ
อืม
เอาจัด
น่าทานมากๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ
ค่ะ
เวลาเราอยาก ทานอะไรแซ่บๆนะคะ คลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์
subscribe ให้
ค่ะป้า
ช่องปลาหลานกินเที่ยวด้วยเด้
ตานเที่ยว
อ ขอบคุณด้วยเด้
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
กด กระดิ่งกระดิ่งติ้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 งให้เยอะที่สุดเลยนะคะคลิปหน้าเราจะมาทำเมนู จะพาเข้าครัวทันทีเลยค่ะ
เมนูอะไรคะ จะพาเข้าครัวอย่างเดียว เมนูอย่างเดียว
มะยมมะยม <laughs> ตำมะยม
โอเค ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอสุมหัวก่อนค่ะ